เอาละครับ วันนี้เราก็อยู่กับรายกับผมรายการ Status TV อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดห้า กันครับ นี่ครับของพี่ TCSP ครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง นี่ ทิ้งลิงก์เซิร์ฟเวอร์ไว้ข้างล่างครับ กดเซฟเข้าไป เดี๋ยวครับ รอแป๊บ กดเข้าไปเล่นได้เลยครับ นี่ครับ นี่คือที่ผมเล่นมาครับ โอเค ต้องมีการสมัครด้วยนะครับ แต่ผมสมัครไปแล้ว เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยครับ อ้าว เดี๋ยวแป๊บ ใส่ผิดเปล่า L O G I N โอเค เรียบร้อยแล้วครับ อ้าว รหัสผ่านผิดพลาด ทำไมผิดพลาดเหรอครับ ผมก็ทับล็อกอิน ผมก็สมัครมาแล้ว เดี๋ยวครับแป๊บนึง เดี๋ยวครับ ผมขอแป๊บนึงนะครับ ขอแป๊บ แป๊บนึงนะครับ ใจเย็นครับ ผมขอเปลี่ยนชื่อแล้วกันครับ เปลี่ยนชื่อเล่นครับ นี่ครับ โอเค มันจะเปลี่ยนชื่อเล่นไป สมัครใหม่ครับ นี่ครับ พอดีได้บอกวิธีสมัครด้วย อ่ะ รอครับ ได้แล้ว แล้วก็เข้าไป นี่ครับ สำหรับใครที่อยากเล่นครับ ทับ R E G I S T E R หรือนะครับ แล้วก็ใส่ไป นี่นี่ อ่าครับ ทุกคนไม่ต้องทำตามผมก็ได้ครับ ตัวเลขข้างหลังครับ จะใส่ จะใส่เป็นอะไรก็ได้ครับ ผมจะใส่เป็นนี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ ผมก็จะไปเดินเล่น นี่ครับ ผมจะแนะนำ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว มีคนทิ้งของครับ เอาเก็บไปแล้ว เออ อันนี้ก็จะเป็นสปาวครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ <laughs> เนี่ย คืออะไรผมยังไม่รู้เลยครับ นี้ตัวปกติ ตัวใหญ่กดแลนขึ้นไป อ๋อครับ ระบบบริการผู้เล่นกด เดี๋ยวลองก่อน อ๋อ โอเค ครั้งละ สองพัน แคส ลาออกจากงานที่ทำอยู่ เอ้ย ไม่ได้ลาออกครับ ผมจะทำงานอยู่ครับ โอเค ไม่ครับ นี่ก็คือโซน โซนแบบว่าของฟรีครับ นี่ครับ คลิกกดป้ายสองครั้งครับ ถึงจะได้ครับ นี่ก็จะมีทุกอย่างครับ อันนี้ก็คือ อะไร อ๋อ ฉายาครับ ฉายา นี่ก็จะเป็นอะไร คำสั่งยศครับ อ่า คำสั่งเบื้องต้น อันนี้กับสปาว list ดูชื่อคนที่ on เฮ้ย คนที่ on โอเค ที่ โอ พี Money คนมีตังเยอะที่ดูคนที่มีตังเยอะที่สุดครับ แต่ผมจะไม่ดูครับ ขี้เกียจอ่านครับ ไม่ต้องใส่รหัสจำนวน ไอ ดี block โอเคครับ ร้านค้า ฟักฟักครุง <laughs> มันคืออะไร อันนี้ไม่มีอะไรครับ เพราะทำไว้เพราะลืมครับ นี่เป็น channel ของพี่ เอ่อ จำไม่ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นโซน พี วี พี นี่ครับ อันนี้ก็จะโซนสร้างบ้านหาของ รีทุกเดือนนะครับ รีเซิร์ฟนะครับ รีของ หาของฆ่าคนจาก อันนี้จากการหาฆ่าคนมาครับ อันนี้ก็สร้างบ้านแบบพื้นเรียบครับ อันนี้ก็คือโบสถ์แต่งงานครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ อ๋อ แบบนี้นะครับ โอ้โห มีคนมาแต่งงานอยู่ครับ อ้าว นี่ไง power อ้าว power ranger หายไปแล้ว ใครแต่งงานนะครับ ไปดูก่อนครับ ไปดูก่อน แป๊บนึง นี่ครับ นี่ นุคุง แต่งงานกับ Over Sky ครับ อ้าว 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 เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 ทำไมอันนี้เป็น skin ของผมครับ อ๋อ นี่ครับ วิธีแต่งงานก็ทับ L O V E ก็ love ครับ แล้วก็ชื่อคนที่เราจะขอแต่งงานด้วย นี่ครับ บาทหลวงคนสวย อ๋อ แคน อันนี้เขาเป็นแคนครับ ผมมีแคนแล้ว นี่ครับ skin ผมเลย โอเคครับ ไปดูที่อื่นครับ แป๊บนึงครับ กลับ spawn เรียบร้อย มาที่ spawn อ้าว โลกยังไม่โหลดครับ มาที่ spawn ครับ โอเค ก็เซิร์ฟนี้ก็ไม่มี ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ อันฝั่งนี้ยังไม่ได้รีวิว ไปดูกันครับ หรือว่ารีวิวไปแล้ว ยังครับ ยัง อันนี้จะเป็นของหัวหน้าแอดมินครับ นี่ครับ มีทั้ง Facebook ไลน์ YouTube อันนี้ครับเขาเป็น YouTube ครับ สอง เค Magical Channel ครับ ดูครับ นี่คือเจ้าของแอดครับ ช่องทางติดต่อ อ๋อ อันนี้ก็คือเติมซื้อยศครับ วี ไอ พี ก็จะมีไฟล์บิน แล้วก็ ที พี ที พี ครับ วี ไอ พี พัท เก้า เก้าสิบ ทู ครับ อันนี้ยังซื้อตรงนี้แล้วก็ไปดูการใช้ตรงนู้น เอ้ย ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ เอ้ย ตรงนู้นครับ ตรงนู้น ตรงนู้น เอ้ย ใช่เหรอ อ๋อ ประมาณตรงนู้นครับ ตรงนู้นนะ อ่า อันนี้คือ อะไร กฎข้อต่างๆของเซิร์ฟครับ แต่ผมไม่เอา นี่คือเราจะได้ใบ cash มา เราจะต้องมาแลกเงินตรงนี้ครับ ห้าสิบทูจะได้ หกพันห้าร้อย ครับ โอ้โห ดีนะครับ ส่วนนี้เป็นการซื้อเงินนับรวมกับการซื้อยศค่ะ อ๋อ โอเคครับ เข้าใจแล้ว นี่คืออะไร shop warp shop ไหน อ๋อ ผมยังไม่ได้มา shop ครับ ไปดู shop กันเลยครับ นี่ครับ shop อันนี้ สองพัน cash จำดินครับ อันนี้ทราย copper stone อ๋อ อันนี้ของหาง่ายครับ อันนี้อะไร มอส อันนี้คือ stone ที่เอามาเผาแล้วครับ จำนวนหกสี่ อันนี้ snow block บล็อกหิมะครับ คิวสเตย์บล็อก อันนี้ไม่รู้ครับคืออะไร คือเข้ามาแล้วมันจะให้เงินเรามาคนละ หนึ่งพันห้าร้อย ถ้าเราเล่นไปนานๆมันจะเพิ่มให้ทีให้ทีละสิบบาทครับ อันนี้คือ อ๋อ ไม้ครับ ไม้ อันนี้คือไม้ นี่ครับ ไม้บล็อกต่างๆ เฮ้ย บล็อก Nether ก็มีครับ บล็อกปราสาทใต้น้ำ ไม่รู้จักว่าชื่อบล็อกอะไรครับ ก็จะมีบล็อกสี บล็อกดินเหนียวเผาครับ เป็นสี โซนนี้เราดูไปแล้ว เราจะไปดูโซนอาหารกันนี่ครับ อาหารแร่ สามารถเอาแร่มาขายด้วยครับ เดี๋ยวดูนะครับ ถ่านขายห้า เอ้ย จำนวนสามสิบสองได้ สองร้อยห้าสิบครับ เพชรจำนวนหนึ่งอันได้ สองพันห้าร้อยครับ ถ้าซื้อนี้เท่าไหร่ครับ ห้าร้อย เฮ้ย ดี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  ดีครับ ห้าร้อยครับ เอ้ย ยา อย่าบัง โอเคครับ เราจะซื้อมาขายครับ จำนวนหกสิบสี่บล็อก โอเค อ๋อ หกสิบสี่บล็อก เอ้ย หกสิบสี่อันครับ ถึงจะขายได้ อันนี้คือทองครับ สามร้อยบาท ถ้าขายอะครับ redstone หกสิบสี่ได้ หนึ่งพันสองร้อย อ้อยเหรอครับ พันห้า ข้าว หนึ่งพันสาม พวกนี้ขายไม่ได้อะ เฮ้ย อะไร ฟักทองขายได้ สามพันครับ หนึ่งชุดครับ แอปเปิ้ล ครึ่งชุด พันห้า หายากอยู่นะครับ แตงโม แปดร้อยเองครับ อันนี้ สามพัน ขาย หนึ่งพัน ไม่ อันนี้ขาดทุนครับ แครอท มันฝรั่งครับ ซื้อสาม อันนี้ก็ขาดทุนครับ อันนี้ไม่รู้ผมยังไม่เห็นครับ ไก่ไม่แค่แค่ซื้อครับ ก็มีแค่นี้ครับ ส่วนพวกอาหารทำฟาร์มอะไรครับ โอเคครับ นี่ผมซื้อจากเงิน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ แคชของผม เหลือ แปดสิบ ครับ เพราะผมซื้อเพชรมาสามเม็ดครับ อ๋อ เข็มทิศหนึ่งจำนวน พวกแร่เพชร แพงเหมือนกันนะครับเนี่ย ในชุดเกาะโซ่มีปีกด้วย โอเค ธนู ธนูอาบยาพิษ หัว creeper หัวคน ซอมบี้ หัว skeleton หัว wither skeleton หัว dragon โอ้ หนึ่งหมื่น เคส ส่วนนี้ก็จะเป็นเมื่อกี้ไม่รู้จักครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นอะไร Ender Cast อะไรคือ Ender Cast อ๋อ มันบั๊กครับ นี้ก็จะเป็นไม่มีอะไรที่เราขายไม่ได้ครับ นี่ครับก็จะเป็นโซนของช็อปครับ โอเค พาไปดูอีกจุดสุดท้ายครับ อ๋อ มี skin พี่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวครับ อันนี้คือแบบว่าปรับให้เป็นร่างเล็กครับ นี่ครับ จะเป็นของ อ๋อ จุดเดิมของเราเองครับ โอเคครับ ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับ นี่ กับ spawn อ๋อ ตัว warp โอเค ดีอยู่นะครับ เซิร์ฟนี้ แต่มันจะ bug นิดนึงนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่มารีวิวเซิร์ฟกันเฉยๆครับ ไม่ได้มาทำอะไรมากครับ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่งครับครับ แป๊บหนึ่งมันไปเข้าเชี่ยอะไรของมัน อ่า แป๊บนะครับ Action Auto อีกแล้วครับ อีกแล้ว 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 เป็นสิ่งที่น่ารำคาญ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ